หนึ่งถามก็ให้แอคท่านิดนึง
วิดีโอ
เดี๋ยวแต่แม่มึงไปดูกูก็ไปละ
ดูไหมก็นี่ไงเดี๋ยวถ่ายตามมึงไป
ถือแบบโอ้ยแม่มึงเย็น
เอ้ย เย็นเหรอ
เฮ้ยวิดีโอนะเฮ้ย
ไอเดินไปด้วยกันเนี่ย
เออเดินไปด้วยกันเฮ้ยจะไปกับมึงหรือใคร
เนี่ย อิงไง
อิงเร็วอีอ้วน
อิง
ไอ้เหี้ยหิงติด
มึงจะออกไหมเนี่ย
เอาเร็วๆอีอ้วน
ไป
ด่า
กล่องออกไหมอ่ะ
เฮ้ยไปดูพ่อมึงดิ ด่าไปหนึ่ง
เดี๋ยวกู เออมึงอ่ะนั่นแหละ สวยมาก เย็น
เอากล่องออกไหมล่ะ
ไม่ต้อง
ไปนะเอามึงเดินนำหน้าไปดิมึงตัวใหญ่
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday โอ้โหยันด้วย
ให้พร
อ้าว
อธิษฐาน
เอามาเร็ว
มาเร็ว
เดี๋ยวมันจะละลาย
นุ้ยมา
โอ้โหไหว้ด้วย
เสร็จแล้วก็ไป
อะไรนะ
เสร็จแล้วก็ไป
อะไรนะ
บอยมาเร็ว
เออมาแล้ว
เอ๊ะโอ้นี่มันน่าเราอยากกินปะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
อ่ะมึงเพิ่งดิ
เดี๋ยว
ก่อนอธิษฐาน
อธิษฐานแล้ว
อ๋อพร้อมกันแล้วนะ
อุ๋ม
เสร็จแล้วก็ไป
อ่ะไปยี่หนึ่งตัด
เออกูไม่ได้เจ้าของวันเกิด
เออก็ของวันเกิดตัดเลยตัดเลยตัดเลยเออปาน